ฉันเองเนี่ยรู้จักกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยรู้เพียงแค่ว่าเมาลิดของท่านนบีเนี่ยทำวันไหนเท่านั้นถามว่านี่พี่น้องนี่คือการรู้จักกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงๆหรือและประเด็นคืออะไรพี่น้องที่ว่าเป็นเมาลิดเมาลิดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะเอาจริงๆเนี่ยพี่น้องนะนักวิชาการยังคีลาฟกันอยู่เลยชัดเจนเนี่ยนะเพียงแค่ไม่กี่เรื่องเรื่องปีเนี่ยคือปีช้างเนี่ยแน่ๆวันเนี่ยคือวันจันทร์เนี่ยแน่ๆส่วนประเด็นอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวันที่หรือเดือนเนี่ยพี่น้องถ้าให้ความเป็นธรรมเนี่ยนะครับนักวิชาการเนี่ยยังคีลาฟกันอยู่เลยแต่เราเนี่ยอะไรเนี่ยนะบอกว่าฉันเนี่ยรักท่านนบีแต่ไม่ได้รู้จักอะไรเลยนะนอกจากว่าพอถึงสิบสองรอบีอุลอาววัลเนี่ยเดี๋ยวฉันเองจะต้องจัดวันเกิดให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามว่านี่พี่น้องรู้จักท่านนบีจริงๆหรือแล้วในงานเมาลิดเนี่ยมีอะไรพี่น้องพี่น้องหลายๆท่านเนี่ยน่าจะรู้นะก็ขอขอไม่พูดแล้วกันแต่อยากจะให้ตระหนักเอาไว้พี่น้องนะว่าการรู้จักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงแค่นี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องจริงอยู่บางคนอาจจะบอกว่าอาจารย์มันมีการอ่านประวัติของท่านนบีอ่านเป็นภาษาอะไรแล้วเราเนี่ยเข้าใจไหมพี่น้องนะหรือถ้าอ่านเป็นภาษาไทยเนี่ยเราเองได้ฟังไหมว่าท่านนบีเนี่ยนะทำงานดาวะอย่างไรปีแรกจากการอพยพไปมะดีนะห์เนี่ยเป็นอย่างไรเราเองรู้กันตรงนี้ไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยพี่น้องนะรู้จักกับท่านนบีเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่รู้จักว่าเมาลิดเนี่ยจะทำให้ท่านนบีเมื่อไหร่นะครับไม่ใช่